Do you feel the vibes?
โอเคครับ ผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมอีกครั้งนะครับ ByFlukeZo นะครับ ครับวันนี้ผมก็จะมาเล่น SpeedDrifters นะครับ จะมาเล่นในรถ Razor ของเรานั่นเอง นี่จะเป็นยังไงนั้นก็เดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ในการแบน map แล้วนะครับ <coughs> โอ้ยได้ด่านเขียนเลย โอ้โหด่าน4ดาวอีกกูเล่นไม่เป็นด้วยด่านนี้ อันนี้ก็อยู่ในแรงค์นะครับ เพิ่ง Diamond เอง จะขึ้น Diamond 4แล้ว อีก3ตา เอา โอ้ยแม่ง88รถ A ด้วย3 2 1ไป อ่ะโอ้โหเฮียแม่งดิบเปิดตัวไม่ได้กู โอ้โหชนกันจ้า ฟิว ไปแล้ว Razor อย่าชนกู เอา ไอ้ดิบเป๋ไปหมด ไหน ปั๊บปั๊บ น่า เข้าผิดชีวิตเปลี่ยน เมื่อกี้ได้บัฟเพียงเหรอ เอา ลืมฟิกเธอ ไปเพื่อน เอาติด เอา อะไรวะเนี่ย ติด ปั๊บปั๊บ ฟิกเทิร์นเอาไม่ฟิกเทิร์น เอา ติด โอ้ อะไรกันตรงนี้วะ ไปแล้วที่3ก็ยังดี Quick turn Quick turn เอ้าโถรถเองไอ้เหี้ยแซงทางโค้ง โอเคครับเดี๋ยวก็ไปดูอีกเกมกันเลยนะครับ โอเคครับก็มาอยู่ในเกมที่2เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ด่านนี้เนี่ย <coughs> โอ้ด่านนี้ก็ยากเหมือนเดิมเพราะกูเล่นรถสายแทงด้วย ถึงตัว Yeah. โอ้ก็ที่หนึ่ง มาดูกันนะครับ ว่าจะได้ที่หนึ่งสมคำล่ำลือหรือเปล่า เมื่อกี้แม่งแซงทางโค้งกูไม่น่าชน ไป เอา มาได้ดิบเปิดตัวอุ๊ย ไปเร็ว ทำไมแท็กซี่แม่งเบียดดีจังวะ ขนาดรถผมสายแทงนะ ดูรถแท็กซี่ดิ อ้าว โอ้ โห เอา ชนอีก มันชอบติดชนโค้งนะนี่ ดีนะไม่ชน ชี้ป๊อปปั๊บ quick turn quick turn เอา เอา เอาใช่นี้ชนอีก ไป ก็ ไปแล้ว เขาเรียกว่าทิ้งดิ่ง ก็บอกแล้วอย่าให้เข้ามือ เธอไม่ได้ ไป CWW ไป ฟิป เอาไม่ดิบให้ อย่างน้อยก็ที่สองก็ดีน้อง นี่ดิบเข้าด้วย โอเคครับเดี๋ยวก็ไปดูกันอีกเกมเลยนะครับ โอเคครับผมก็อยู่เกมที่3เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ <laughs> ไอ้เหี้ยไอเฉย โอ้ที่2กู ป๊าบดิบป๊าบป๊าบ ป๊าบป๊าบปุ๊บ ป๊าบป๊าบ ป๊าบป๊าบ โอ้ยรถก็แรง เอา เอา โอ้ชน นึกว่าเล่นรถบัมกัน โอ้โห อุ้ย ไปไปไป เป็นครับ อ้าว ดิ ฮะ ที่2แล้ว เอาชน <coughs> โอ้แม่งชนเมื่อกี้ กูไม่น่าชน อุ้ยโอ้โหนิดเดียวเอง นิดเดียวก็ไม่ให้แล้ว ไป แม่ แม่แม่ แม่ ไปแล้วอ้าว เอาชน เอา โอ้โหเดินแซง โอ้อะไรปะ อย่างนั้นสามเอา ปะเจอกันอีกเกมหนึ่ง โอเคครับผมก็มาอยู่ในเกมสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ <coughs> โอ้ยไอ มา ครับ ยังไม่ได้ที่หนึ่งสักตาเลย ได้ที่สองกับที่สามตาสุดท้ายขอให้ได้ที่หนึ่ง ไป โชคดีเป็นของกู เอาชนอีกอะ โอ้ยตกล่างที่6แล้วอีก เอา กดดิดไม่ติดอีก ไป เรายังตามทันอยู่ ไป อยู่นั่น นี่รถเอ คิดว่ากลัวนะ ที่สามอยู่หน้า 15 นาฬิกา ไป ที่สามที่สองอยู่หน้า เฮ้ย แปน ขนาดต่อให้ยังที่สาม โอ้โห เมื่อกี้อยู่ที่6เลยนะมัน ที่สอง ที่หนึ่งอยู่หน้า ว่าไง โอ้ยเฮียไม่ทันหรอกที่หนึ่งกู โอเคครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมก็คือต่อให้นะเมื่อกี้นี้ ที่6อ่ะ ดันมาที่2โอ้โห โอเคครับผมก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ ไป ได้4แล้วเอ้า ได้4แล้วเว้ย เจอกันคลิปหน้าไปแล้ว